1 2 3 1 2 3 1 2 3
โอ้คุณตาขนาดลูกๆโตแต่งงานกันไปหมดแล้ว คุณตายังมาออกกำลังกายตลอดเลยนะครับ
ปกติตาก็ออกกำลังกายแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
นอกจากออกกำลังกายแล้ว คุณตาดูแลตัวเองแบบไหนล่ะครับ
ตาก็ทานแต่อาหารที่มีประโยชน์หลากหลายครบ5 หมู่ด้วย แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ
แต่ผมเห็นตาทานอะไรอีกอย่างด้วยนี่ครับ ที่วางอยู่บนโต๊ะน่ะอะไรเหรอครับ
อ๋อ นี่มันเรนนี่ สารสกัดจากบินเบอรี่ สารสกัดจากแปะก๊วย ใบแปะก๊วย สารสกัดจากเมล็ดองุ่น สารสกัดจากดอกดาวเรือง
อ๋อเรนนี่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่คุณตาทานมาตลอด
เรนนี่ประกอบด้วยสารสกัดจากบินเบอรี่ สารสกัดจากใบแปะก๊วย สารสกัดจากเมล็ดองุ่น สารสกัดจากดอกดาวเรือง รับประทานวันละ1แคปซูลหลังอาหารเช้า
หืม <laughs>
เรนนี่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทุกวันสิครับ
คำแนะนำ ควรกินอาหารหลากหลายครบ 5 หมู่ ในสัดส่วนที่เหมาะสมเป็นประจำ ไม่มีผลในการป้องกันหรือรักษาโรค เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทาน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนบริโภค สนใจติดต่อ